สวัสดีครับ อยู่กับช่องเสี่ยพจน์พาลุยนะครับ วันนี้ก็ มา ไซต์งานที่ฉลองกรุง 53 นะครับ นี่รถทรายเข้ามาแล้ว ทีนี้ก็เล่น 220 ตันมาเลยครับ เพื่อมายกถัง diameter 3เมตร50นี่ครับ แค่รถเครนนี่ก็สุดยอดแล้วครับ เหลือๆ ชุดเครนไม่ได้มาเฉพาะตัวรถนะครับ วิ่งมาต้องมีเทรลเลอร์ตามมาอีกคันหนึ่งนะครับ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูเทรลเลอร์ คือ นี่ครับเทรลเลอร์ ชุดเทรลเลอร์นี่ก็คือจะเป็นชุดตูดมันนะครับ ชุดถ่วงน้ำหนัก ก็จะมายกถัง2ใบนะครับ ถังใบใหญ่ที่เรา ได้มาจัดส่งให้วันนี้กับหน้าไซต์งานฉลองกรุง 53 2ใบครับ ใช้เทรลเลอร์มา2คันครับ ตอนนี้กำลังเตรียมการครับ ว่าจะเอา ถังใบไหนก่อน หน้างานก็อยู่ติดถนนใหญ่เลยครับ นี่เราภารกิจกำลัง ให้แมคโครเคลียร์พื้นที่หน้างานครับ เพื่อจะตั้งเครนตัวใหญ่ เพราะเครนตัวใหญ่มันต้องใช้สถานที่ ถังผมก็ไม่น่าเกิน 7-8 ตันครับ ถังผมใบหนึ่ง ถ้าเทขาด้วยอะไรด้วยก็ถังผมก็จะประมาณเกือบ10 ตันครับ อันนี้มา220นี่คือเหลือๆเลยครับ คือทุกทีเราจะใช้แค่75 ถึง 50อันนี้คือหน้างานเขาเอาแบบ ชัวร์ ไม่ต้องใช้เจ้ายักษ์ตัวนี้แล้วครับ คันใหญ่มาก นี่นะครับ กำลังเคลียร์พื้นที่ให้ รถเครนเข้าไป จอดได้ ใหญ่มากครับ แค่ล้อมันก็จะท่วมหัวผมแล้ว เดินดูใกล้ๆครับ เอาอะไรอ่ะ
สายยาง
สายยาง ถ่ายรถเลย นี่ครับลงบ่อตรงนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ เนี่ยจัดพื้นที่ ตอนนี้ก็ชุดรถเครนก็มาประมาณ เกือบ10 คนนะครับ อันนี้เราก็จะอยู่ตรงนี้ทั้งวันนะครับ น่าจะอยู่ทั้งวัน เนี่ยก็ ใส่เสื้อสะท้อนแสงคือทีมงานผมเองครับ นี่ตอนนี้กำลังเอาน้ำออกครับ มีน้ำไม่ได้ ก็น่าจะพอดีกันครับกับเคลียร์พื้นที่เสร็จก็จะเอาเจ้าเครนใหญ่ตัวนี้เข้าไป ดูว่าเขาจะ ยกถังขนาดประมาณนี้เขาจะใส่ เขาเรียกอะไรเขาจะใส่ตูดถ่วงน้ำหนักไหมตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ ก็จะเป็น เอา2ลูกนั้นใส่ครับ ถ้าไม่พอก็จะมีลูกที่4ลูกนะครับ ที่เขาบรรทุกมา มีการวัดขนาดด้วยนะครับ ว่ารถเครนจะเข้ามาเหยียบได้ไหม ทีมงานมาตรฐานครับ ตอนนี้ก็ทีมงานผมก็เร่งสูบน้ำออกแล้วครับ ไดโว4ตัว ดูกันว่าจะทันไหม ขยับแล้วครับ ใหญ่มาก รุ่นนี้น่าจะหลายตันครับ อันนี้เลี้ยวทั้งหมดได้1 2 3 4 5เลี้ยวได้8ล้อเลยนะครับ ดูดิดูการเลี้ยวครับ นี่เลี้ยวออกไปแล้วนะครับ นี่เลี้ยวทั้งหมดได้8ล้อเลย พวงมาลัยขับซ้ายนะครับ นี่เลี้ยวไงครับเลี้ยวที่ หมดทุกล้อครับเลี้ยวหมดทุกล้อ ข้างละ8ล้อ อยู่ครับทีมงานเขาครับ นี่ โอเคครับเพื่อน คลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวไว้ดูกันว่าเขาจะยกกันยังไง เจอกันคลิป 2 นะครับ